สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เราก็ได้มาคั่วอึ่งกันนะคะ อันนี้สับเสร็จแล้วเมื่อคืน นี่อึ่ง3 กิโลพร้อมไข่นะคะ อันนี้จะเป็นไข่อึ่ง นี่ไง เดี๋ยวเราคั่วให้มันสุกก่อนแล้วเราค่อยเอาลงไปปรุงกับตัวอึ่งนะคะ นี่ อันนี้ก็คือใบชะพลูเอาไว้ใส่ตอนเสร็จนะคะ อันนี้คือเครื่องแกงที่ตำเสร็จแล้ว นี่ไอ้ตำใส่ครก เดี๋ยวเราจะปรุงกันนะ เกลือค่ะ ชูรส ปรุงแค่นี้ก่อนนะ ใส่เกลือกับชูรส พริกพอหรือเปล่า เราไม่ได้ผัดนะ ไม่ เราคั่วแบบนี้เลย นี่ เมื่อคืนฝนไม่ตกนะ ไม่ได้ นี่เราค่อยเอาน้ำล้าง เอาพอจุๆ ช้อนน้อยหนึ่ง บ้านเรากินเกลือนะ แม่ บ้านเราไม่ค่อยกินน้ำปลานะ พอ กลัวเค็ม อันนี้เป็นหอยอะไรนะนี่ แต่หมอเก็บมาหอยเลื่อย เดี๋ยวรอปรุง ถ้าเกิดไม่พอ เดี๋ยวเราค่อยหยิบใส่ อยู่กับครัวกับน้ำนี่มันต้องอยู่ติดกันนะ ถ้าไกลน้ำไม่ได้ หนูไม่ชอบ มีไฟก็ต้องมีน้ำอยู่ใกล้กัน บ้า เดี๋ยวค่อยกินลูก เดี๋ยวค่อยกิน รอก่อน เดี๋ยวเสร็จไปวัด สองวัดนะแม่ ภูหลวงกับภูผาแอก สาธุบุญกับพี่คนไกลบ้านนะแม่ หนูก็ทำหมดเลยนะ เพราะว่าสับแล้วมันก็ไม่ได้เยอะไง 1,500 อันนี้จะจี่ไปให้ยาย ยายชอบกิน คนโบราณเขาจะกินแบบนี้ กินในนี้ก็อิ่มข้าวเลยนะแม่นี่ หอยอะไรนะ หอยเลื้อย หอยใหญ่ หมาน้อยหิวข้าวแล้ว อ้อยๆ แหละ ยืมฝาก่อนนะ นี่อันนี้ก็เหมือนยังจะเล็กอยู่ ฝาใหญ่ไปไหน ให้มันเดือดก่อนนะแม่ หิวข้าวแล้ว วันนี้ทำเมนูเดียวนะ อ้าว นั่น เอาหอยลง นึกว่าฟืน อ้าว เดี๋ยวได้เอาไปให้ยาย ขอบคุณแม่ แม่อะไรนะ แม่เรนนี่และแม่เมย์นะคะ ค่าพลูค่าหมากยายกลมเด้อ หนูก็ได้เอาไปให้แล้วแม่ ยุ่งๆ อยู่ หนูก็กลัวแม่เข้าใจว่าหนูกินเงินยายไง นั่นโน่นนั่นนี่อยู่ วันนี้จะไปทำบุญให้แม่ แม่ศรีเพ็ญนะคะ แม่บนไว้ ได้สมปรารถนาแล้ว เดี๋ยวหนูก็จะแต่งขันห้าขึ้นไปให้วัดภูผาแอก สุกยัง ไม่รู้ทำไง ไม่ ไม่หิวข้าว สุกเลย รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันก็เดือด มีข้าวเจ้าไหม ข้าวเจ้ามี กำลังจะเดือดค่ะ ปีนี้ยังไม่เคยคั่วนะ เพิ่งจะไอ้นี่นี่ เพิ่งจะได้อึ่งรอบแรกได้กิโล 2 ได้ 3 โล รอบที่สองได้โลหนึ่ง รอบที่สามได้ 7 โล บางครั้งหากินก็ไปไม่ถูกทางก็ไม่ได้นะแม่ สีเหลืองหอยๆ แล้ว โอ้ย น่ากินจัง ไฟแรงๆ ส่วนมากหนูจะดังเตานะ ทันอยู่ ไปตลาดมาแล้ว เดี๋ยวรอให้มันสุกกันเนาะ เดี๋ยวเราชิมดูซิ ดูน้ำแกงมันสีเหลืองน่ากินเลยนะแม่ นี่ อร่อย เครื่องเยอะเกินบ่ นี่หอมจัง เดี๋ยวจะเอาไข่ลงแล้วนะบัดนี้ น้ำน้อยไปไหม เขาใส่น้ำอีกไหม หรือว่าใส่น้ำอีกจักหน่อยเนาะ ใส่น้ำอีกจักหน่อย ค่อยเอาไข่ลง จะเอาลงเป็นพวงๆ เลย ไม่ใส่น้ำเยอะ นี่ อุจุ อุจุ เดี๋ยวน้ำเดือด เนี่ย พอดี จ้ำน้ำจ้ำตอน เหมือนน้ำน้อยอะ